เอาให้ข่อยเป็นพรีเซนเตอร์ป่ะ เอาป่ะ
ได้ นี่แหละครับตัวเก่งของเรา ตัวเก่งตัวโปรดของเราครับนี่ละเดี๋ยวสิลงสนามแล้วเนี่ย ของแท้ เดี๋ยว นี่ละประกัน ตีเงินแสนครับตัวนี้ละนี่ ขึ้นแต่ละบังนี่ว่ามันเฮลิคอปเตอร์พุ่น
ตีปีกเนี่ย
<laughs> สายหูกันครับเนี่ย นี่ละบักสายหู น้ำหูน้ำหยังนี่ด้วย ขึ้นเที่ยวเดียวนี่หูสีกูแล้ว รอมึงตัว <laughs> เตะหูเจ้าของคนเลี้ยง <laughs> เตะหูคนเลี้ยงนี่ <laughs> บ่ละ เป็นไงครับเป็นในหน่วยการเฮา ผ่านบ่ แจม แก้ว นี่แหละครับ ให้ส้มเป็นคนตาซ้ำนี่แหละครับ แน่จริงมาเจอกันได้ครับกับสตอน้อยสตอน้อยๆ <laughs> หน่อยก็สตอน้อยเนาะสิวางในซั่น <laughs> สตอ แคมสตอบุรี ลานานาเจอกันได้ครับ ถ้าใครสนใจทักแชทมา <laughs>
25ครับ25
ตีเงินแสนครับไก่ตัวนี้
2 5ครับ